ครับสำหรับ Minecraft นะครับ ก็ทำไมไม่เล่นให้ดูตั้งแต่เริ่มก็เออคือ
ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเขาใส่เนี่ยเขาบอกว่าซาปิหลาเลยล่ะ
อันนี้จริงได้แล้วล่ะ แต่ว่า ที่เก็บเนื้อหามันไม่พอใช่ป่ะเออ
เขาบอกย่าเหมือนซาปิหลาเลยนะเนี่ย
ก็ยังไม่ได้มาเล่น ก็ขอปั๊มไม้ก่อนเฮ้ยขอปั๊มดินก่อนจะขยายพื้นที่ให้เยอะๆ
ได้ได้ก็ใส่พรุ่งนี้ก็ได้เนี่ยมันจะเป็นไรไป เนี่ยมันใส่นี่ใส่กับไอเนี่ยใส่กับ
โอเคครับ ก็อาจจะรอกันนิดนึงนะ
ใส่กับกระโปรงสีดำอ่ะเข้ากันดีจังเลย
โอเค
อืมอืมอืม
ทำไม
โอเค
ไม่ได้ โอเคครับก็
ลิ้มไม่อยู่
ก็ไปต่อกันเลย ทำไมไม่ได้
ลิ้มไม่อยู่เอาอะไร
ไม่มา ทำไมดินพี่แกไม่มา
โอ้
อาหารรู้แล้วครับ
ย นะ
ขอออกก่อนนะ
เล่าเจ้าเหรอ
โอเคเข้าใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ครูมันตะ
น่าจะมาละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
นั่น เดี๋ยวไอ้ครูมันจะตะคุบเอาเอาเหล้าอย่างเดียว
โอเค ป้า มา
เดียวตัว
มาแล้วครับ
กินใกล้ค่ะวันนี้กินนี่
โอเค
กินใกล้ไม่ต้องห่อเนาะ
ไม่ต้องห่วง
เออเราห่อไว้แล้วนี่หว่าเมื่อวาน
โอเคครับ ก็ได้มาสี่สามอัน โอเคครับ ตรงนี้แหละมันจะ
กินใกล้กินไกล
อืม ตก โอเค
ลิ้มไม่ค่อยสบายขึ้นไปพักแล้วเบียมเขาบอกเขาจะกลับบ้านวันนี้เหรอ
โอ้โห ไม่ได้ โอเค นี่ไม่ติดฮะ
มันห่อไว้ตั้งแต่เมื่อวานน่าจะ
เอาไงดี ต้องมี
อืมใช่ด้วย
นี่
วิจะโอ้ย
สองขวดได้นี่
มาแล้วครับ
เขาก็มาข้างขวดเดียว
ฮึบปะ
สองขวด
ต่อ
เออ
ได้แล้วครับผม
จะเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ในบัญชีสลิมเหรอ
ปรับ
เออ
โอ้
เท่ากับใช้หนี้สองขวด
เยี่ยม
ค้างขวดนี้
แม่น
อ่ะเข้าใจ
โอเคครับ ได้แล้ว
ข้างขวดหนึ่งเนาะมาเนี่ย
อืม
จ่ายสองขวด
อืม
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 บอกป้าริมน้ำเด้อเพราะว่า
อืม
อืม
หนูลงคนลงบัญชีคนแล้ว
อืม
เออเออ
โอเค ปรับ อาจจะมองไม่เห็น ปรับปรับเรียบร้อย มันก็ทำที่ปั๊มหิน ใช่ป่ะ เราก็ต้องไปเกาะอ่าโอเค
พรุ่งนี้เหรอ
ติดการเป็นครีเอทีฟมากเกินไปฮะ
กลับพรุ่งนี้ใช่ไหมจะได้ให้เขาคิดตังค์ไว้ให้
อืม
เผื่อเขาไม่สบายไม่ยังไงก็จะได้นั่น
ปรับปรับเรียบร้อยครับ ปรับปรับอันนี้ ลึก อ้าว โอเคตรงนี้ครับเสียว เอ้โชคดีโชคดี โอเคต่อไปก็ตัดไม้ทำลายป่า
พรุ่งนี้กลับรถอะไร กลับรถหมอชิดเหรอ
รถบ้าน
ทำไปแล้วฮะ
จอดอยู่นี่
โอเค
คิดว่ากลับรถหมอชิด
ก็ต้องขอขอบคุณ
แล้วไอ
เค
้
เอ็น
ไอ้นั่นมันว่าจะกลับรถหมอชิดไปยัง
ครับ เอา
คนเดียวเหรอ
น้ำไม่ไหลครับ
อืม
กลับวันนี้เหรอ
What
ผิดกันกับผัวมัน
เอ้ย
อ๋อโอ้
เดี๋ยว ปิดแป๊บ
ยอย่างนั้นก็ดี
แบ่งเงินกันอีกแล้ว
งงแป๊บ
แบ่งเงินกันอีกแล้ว
ทำไม
อ๋อไม่น่าล่ะ
งงแป๊บ อะไรวะ
อ๋อจะกลับบ้านเงินอีกแล้วเออ
อะไรเอ่ยทำไมเอ่ย ทำไมทำไม
เดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็เอาเงินมาคืนให้รับปากแล้วเพราะว่าจะกลับบ้านแล้วขี้เกียจจดเข้า
ไอ้ โอ้ยหรือว่าเพราะน้ำ โอเคเอาใหม่
เขาเขาเบิกไปแล้วเหรอ
จดออก
ปึ๊บ
ฮะ
เบิกตังไปแล้ว เดี๋ยวเห็นเห็นบอกว่าผัวขอหกพัน
โอเคโอเคนะ ฮึบไป
ไม่รู้สิ
เอามาโอเคเรียบร้อยครับ
ถ้าไม่เล่นนะก็อยู่โอเคนะถ้าเล่นก็ไม่เหลือเนี่ย เท่าไหร่นะ
พันสอง
อาจจะต้อง
สองเก้า
รอกันนิดนึงเนาะ
สี่ ห้า สอง สาม ห้าหกใช่ไหมมีกดร้อยหนึ่งไหม
ก็ต้องรอกันไปเรื่อยๆแล้วครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
บลาบลาบลา
สองสิบสามสิบสี่สิบ